สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ พบกันเช้าวันที่ 20 นะ ประมาณ 10 โมงก็ไม่เช้านะสายแล้วแหละ วันนี้ก็ 19 ก็หวยหุ้นออกไปแล้วเมื่อคืนนี้นะฮะ ออก 7 ออกอะไร878กับ58แม่ ปู่เยี่ยมก็เข้า58นะ ทำเป็นบนมันเข้าล่างนะ58 58 78ซุยนะไป79กับ68นู่นนะ วันนี้ก็แจกคลิปให้คลิปอีกคลิปหนึ่งนะมีชื่อว่า FC โทรมาแล้วที่มาของคลิปตัวนี้ FC บอกว่าแม่ปู่เยี่ยม หนูว่า3 กากับ5 กานี่หนูไม่ค่อยชอบมันมาเป็นฝูงนะเปลืองอาหารเขาว่าอย่างนั้น มีอะไรมันกินไปซะหมดเลยนะเอาขอกาเดียวได้ไหมนะให้มันกินอิ่มๆไปเลยว่าอย่างนั้น ปู่เยี่ยมก็มานึกว่าFC นี่ก็แปลกดี ให้3 กาก็ให้5 กาแล้วก็อยากจะเอา3 กาพ่อแม่ลูกน้อยๆหน่อย พอให้ไป3 กาก็อยากได้กาเดียวนะ เอามีนะฮะ ทำให้ดูนะ กาเดียวกินอิ่มนะ จับง่ายนะ ไล่ทันนะฮะจับไม่ยากนะ มันกินอิ่มมันไปช้ามันก็จับได้ง่ายนะชม คลิปที่มีชื่อว่า คลิปเอกาหรือเลขกาเดียวนะเอกาก็แปลว่าหนึ่งนะ กาอย่างนี้นะกาเดียวกาเดียวตามชมครับผม ไม่เสียเวลาไม่เสียเวลาเอามาฟังคำเตือนกันก่อนนะ คำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ จัดทำเพื่อการบันเทิงเท่านั้นสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผม ใครโชคดีบ้างไม่อ่านให้ฟังนะเห็นบ่อยแล้วคลิปนี้นะครับผม เลขออกตัวไหนรู้กันแล้วรู้กันแล้วเลขวิ่งติด อันนี้ต้องให้ดูบ่อยๆนะจะได้จำขึ้นใจนะครับผม วิ่งติดที่ไหนนะเดินมา7 งวดไม่พลาดนะฮะงวดนี้3 4 5นะ ตัวรับ890ตัวไหนจะมานะ3 4 5 8 9 0นะครับเมื่อกี้890ปู่เยี่ยมทิ้ง0นะไม่เอา0เอา8แต่9ได้83เม็ดเดียวนะมันออก0มันออกอะไร มันออก03นี่เห็นไหมเห็นไหมจับทางถูกนะจับให้5 3 8งวดนี้ไม่พลาดนะฮะ จับเม็ดเดียวไม่พลาด ไป3 นาทีแล้วแป๊บเดียวเราตามมาดูกันนะ ว่า เลขสูตรเอกาจะเป็นยังไงนะ เลขกาเดียว ขอกันมาให้ ปู่เยี่ยมได้สมองไม่นิ่งเลยนะ เราก็เอาเลขวิ่งเนี่ยมาทำนะ0 บวก 5เลขวิ่งเราต้องบวก3นะ3 บวก 5เป็น8นะวิ่ง ที่เท่าไหร่ครับผม8 9 0 1เอา4ตัวไปเลยนะ งวดนี้ก็บวกด้วย3 3 บวก 0ก็ได้3นะวิ่งที่ตัวไหนครับผม3 4 5 6ไปเลยนะ เรามาจับ ทิศทางของมันนะ ทำโครงสร้างของมันจับนะ8 9 0 1 2 3 4 5พอแค่นี้ เขียนฝั่งนี้จบก่อนนะ จับ3 4 5 6 7 8 9 0ได้แล้วได้แล้วต่อไปทำกาให้ดู เดี๋ยวจะไม่เข้าใจว่าทำกาแบบไหนกาเดียวก็ใส่ลงไปเลยปึ๊บ ปึ๊บฝั่งนี้ก็ปึ๊บ ปึ๊บตัวเลขวิ่งของเราคือตัวไหนฮะ เลขวิ่ง8901นะครับผม ที่จะมา กาเลขวิ่งไว้แล้วนะให้จับไปเลย จับตามลูกศรนี่แหละ จับไปเลยจับไปเลย ถ้าบอกว่าจับไปเลยนี่ไกลนะ จับแล้วจะไปที่จังหวัดเลย กลับมาอีกเสียค่ารถเยอะ วิธีจับนะ จับ89ใส่01นี่เฮ้ย89ใส่45นะ89มาที่ทางนี้นะเราจะจับแค่ ที่เรามาร์กไว้เลขวิ่งนี่เองนะฮะ89กับ01นะ89มา45จับหมดลองดูนะ84 85 94 95จับทางนี้ไปทางนี้นะ2021 3031เอาสัก8ตัว คนที่ฝึกจับก็ จะเห็นว่าจับง่ายๆนะมันเข้าไหมเข้าไหมเข้าไหม นี่ไงนี่ไงนี่ไงนะ ถ้าเราได้เลขวิ่ง0มาตัวเดียวเราก็ เลขวิ่งเราปกติมันมี8 9ตัวนี้นะฮะ8 9 0เท่านี้นะวิ่ง แต่เราเอา4ตัวนะมันครบองค์เฉยๆนะ8กับ9มาหมดเลยถ้า0ก็มี2 0กับ3 0นะ ฝั่งนี้นะได้2ตัว ฝั่งนี้มีหมดเลย8 9 1 2 3 4ได้4ตัวนะ4 5 6 6ตัว เอา6ตัวเข้าใช้ได้นะฮะ ฝั่งนี้เราก็จะมาจับกันละฮะ3 4เป็นหลัก5 6เป็นหลักนะจับยังไงมาลองดูกัน3 9 3 0 4 9 4 0ครบแล้วนะต่อไป7 8ไป5 6 7 5 7 6 8 5 8 6เลขวิ่งเรามี3ตัวนะ6นี่เบานะแรงเบา มีก็แค่3 4 5นะ วิ่งนะครับผมเอาเท่านี้นะ3 4 5เราจะหาเลข อีกตัวหนึ่งโดยการใช้ถอยหลังนี่ได้นะ อย่างเช่นเอาหลักหน่วยถอยหลังนี่5นี่ถอยหลังไปนะ5 4 3วิ่งอีกตัวนะ5 4 3ถ้า5 4ติดหมดเลยนะ3ติดเฉพาะ30ตัวเดียวฝั่งนี้ ไอ้1มันไม่ติดอยู่แล้วทำไมมันก็30ตัวเดียว30แรงนะเม็ดนี้ เห็นไหม แต่ว่า5กับ4ติดหมดนี่เห็นไหมติดหมด5กับ4ติดหมด ปากกาบังนะเมื่อกี้5กับ4ติดหมด30ติดเม็ดเดียว มาดูฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ เราถอยจากตัวนี้นะ0เม็ดเดียวนี่ถอย ได้ตัวไหนครับผม ถอย0เม็ดเดียว098ครับผม Mark 098ไว้อยู่ตรงไหนเนี่ยเหมือนเรา mark 345นี่แหละเห็นไหม098ถ้า8มานะ85 86 6เราขาดจุดพุทธนะมีแต่3 4 5 8 5ฉะนั้นตัวนี้จึงแรงนะ ถ้า9กับ0 3 4ติดหมดเลยนะติดหมดนะกลุ่มนี้ ที่ไม่ติดนะฝั่งนี้มี85 85 85ให้3 เม็ด85 85 85ตัวเดียวกันนะจะกลับก็เป็นเรื่องของท่านนะครับผม สูตรกาเดียวก็มีเท่านี้นะฮะเรามาดูว่าไปพ้องกับสูตรอื่นๆไหม สูตรกาเดียว สูตรจับ3ตัวบนนะ85 85 85มีหมด สูตรจับ6ตัวบนนะ0 3 3 6 1 4 4 7 2 5 5 8ติด58นะ สูตรอ่างนะ83 38 85 58ติด85 58เหมือนกันนะ สูตรนี้อีกสูตร3กานะ สูตร3กาก็ติดนะประมาทไม่ได้นะสูตร3กาเนี่ยมันแม่น สูตร5กาไปไหนอ่ะไม่เอามาโชว์ สูตร5กามีไหมนะสูตรจับ6ตัวบน สูตร3ตัวบน สูตรกาเดียวนะ เดี๋ยวค้นดูสูตร5กาซะก่อนนะ สูตร5กาสูตร5กา อ้าวนี่สูตร5กานะ สูตร5กาติดไหมติดไหมนี่ติด8558นะติดเหมือนกัน4994 5005นี่สูตร5กาก็ไม่หลุดนะ งวดที่แล้วก็ไม่หลุดนี่เห็นไหม ไม่กลับให้เฉย งวดที่แล้วก็ไม่หลุดนี่ไม่กลับให้เฉยนะเข้า05ก่อนโน้นก็ไม่หลุดนี่เห็นไหม1 2 3 4 5 6เอา6ตัวไม่หลุดนะสูตร5กานี่ วันนี้ก็6ตัว1 2 3 4 5 6 6ตัว ถ้า6ตัวไม่หลุดนะ58ก็มีนะ แต่สูตรกาเดียว พระเอกของเรานะ8558มาแรงนะครับผม11 นาทีหมดเวลาพอดีนะครับผม FC แฟนช่องใครที่ชื่นชอบ ตัวเลขสูตรที่มีชื่อว่าสูตร กาเดียวหรือสูตรเอกานะก็ นำไปฝึกคิดฝึกทำลองดูนะครับผมได้ผลประการใด เม้นมาให้ปู่เยี่ยมรับทราบหน่อยนะฮะ เข้าไหมเข้าไหมทำง่ายๆทำง่ายๆไม่ต้องยุ่งยาก ฝึกคิดฝึกทำนะครับ ฝึกเขียนไปเรื่อยๆแล้วจะเกิดความชำนาญ ความชำนาญก็ทำให้ท่านกลายเป็นเซียนละฮะ ท่านดูไม่จบคลิปเลื่อนผ่านเฉยๆไปดูแต่ผลลัพธ์นี่ไม่ได้เกิดปัญญานะครับผม เพราะว่าเราเรียนรู้วิธีการดูทางวิดีโอเนี่ย มาจากอาจารย์ท่านอื่นนะ อยากดูแต่คำตอบ ไม่ทราบที่มาของมันแล้วก็ กลายเป็นเซียนไม่ได้นะ อยากเป็นเซียนต้องทำเป็น เอาละครับอำลาพาจากเท่านี้ครับผมไปแล้ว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 